มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เก้ากะรัตจิตเมืองนนท์มวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างช่วงชกสูงยาวฝีมือดีครบเครื่องถนัดซ้ายเตะได้หนักแรงทั้งซ้ายและขวาคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดัน เสียบแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกการผ่านมวยดีต้นต้นไม่พลาดโดนหมัดปลายปลายมองว่าดูดีกว่าเหลี่ยมเชิงมวยดี จะชนะชัชชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีหมัดออกได้รุนแรงหนักหน่วงเตะขวาได้ดีเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธมวยหนักแรงทุกลูก แต่ความเร็วและเหลี่ยมเชิงมวยยังมองว่าเป็นรอง คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์สตาร์บอยเซ็งซิมอิ้วยิมมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างสูงยาวฝีมือพอได้เข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งบู๊ดุดันท่าทรหดเปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอดแข็งแกร่ง แข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธมวยช้ากว่าเหลี่ยมมวยดีวันนี้เจอมวยประเภทเดียวกันแต่ทีต่อทีโดนต่อโดนมองว่ามั่นคงกว่าหน้าเสือดีกว่าด้วย จะชนะเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยสั้นกว่าแข้งขวาออกได้รุนแรงแม่นยำเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งดุดันเปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอดอาวุธมวยหลากหลายคล่องแคล่วว่องไว แต่การเข้ามวยหลวมมีโอกาสโดนเหลี่ยมได้เสียเปรียบรูปร่างด้วย